การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอขุนหาญมุ่งเน้นที่จะเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยมีศูนย์บริการลูกค้าที่ทันสมัย พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้า รวมถึง ดูแลลูกค้าด้วยไมตรีจิต
มีงานบริการตามภารกิจหน่วยงานดังต่อไปนี้ 1. งานรับชำระค่ากระแสไฟฟ้า จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกบริการณจุดคัดกรอง มีช่องทางพิเศษสำหรับคนพิการ พระภิกษุสงฆ์ คนชรา และสตรีมีครรภ์ ไม่ต้องรอคิวนาน มีการเปิดรับชำระค่ากระแสไฟฟ้าตั้งแต่เวลา 08.00 น.จนถึง 16.30 น.โดยไม่พักกลางวัน 2. งานบริการขอใช้ไฟฟ้าใหม่ งานขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้า มีช่องบริการที่เพียงพอ มีการค้นหาสถานที่จุดติดตั้งมิเตอร์ ผ่านแผนที่ PEA Map แทนการออกสำรวจจริง มีการหาหลักฐานธุรกรรมของลูกค้าด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว 3. งานบริการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ รวมถึงงานก่อสร้างขยายเขตระบบจำหน่าย และงานอื่น ๆ ที่ผู้ใช้ไฟฟ้าร้องขอ เช่น ย้ายแนวเสาไฟฟ้า ย้ายจุดติดตั้งมิเตอร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอขุนหาญ มีลักษณะความโดดเด่นของศูนย์ราชการที่มีความพิเศษมากกว่าศูนย์ราชการแห่งอื่น เช่น มีนวัตกรรมเครื่องมือตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของ CT แรงต่ำ ซึ่งใช้ตรวจสอบค่าไฟฟ้าผิดปกติ ตรวจสอบความเที่ยงตรงของมิเตอร์และอุปกรณ์ประกอบที่มีคุณภาพและใช้งานได้อย่างดี สร้างความเชื่อถือและความเชื่อมั่นต่อผู้ใช้ไฟฟ้า ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับองค์กรประจำปี 2562 และนำผลงานไปแสดงในงานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีการใช้งานระบบลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้มาติดต่อขอใช้ไฟฟ้า ผู้ใช้ไฟฟ้าลงนามในเอกสารด้วยเครื่องบันทึกลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ มีการแจ้งเตือนการให้บริการออนไลน์ทั้งหมด 4 ช่องทาง ได้แก่ www.pea.co.th แอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ในปี 2562 ร้อยละของการใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็น 60.02 มีแอปพลิเคชัน LINE รับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้อง PEA ขุนหาญ และเครือข่ายสังคมออนไลน์ Facebook มีศูนย์บริการที่ทันสมัย สวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาขอรับบริการ และมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชน เชื่อมโยงทุกขั้นตอนสะดวกรวดเร็วมาตรฐานระบบงาน บริการด้วยใจ PEA ขุนหาญขอบคุณค่ะ